สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะคะ มื้อนี้สิมาป่นเห็ดปวกตาบใส่ปลาค่อน้อยนะคะ จักคราวหนึ่งนะคะ ลุกขึ้นมานึ่งข้าวดังไฟแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะ เป็นวิธีการต้มป่นปลาค่อน้อยสองโตนะคะ กะบ่ต้องขัวเกล็ดเด้อจ้าพี่น้อง ต้มไปเลย เห็ดอันนี้เป็นเห็ดปวกตาบเด้อค่ะ เห็ดปวกตาบนี่สิเกิดอยู่โพนจอมปลวกนะคะ ถ้าเขาได้เกิดแล้วนี่เขาสิเกิดต่อๆ กันนะคะ ไปต่อเนื่องประมาณเป็นเดือนพู้นละค่ะ เห็ดปวกแบบดอกใหญ่นะคะ เป็นเห็ดปวกชนิดหนึ่ง ถ้าหม่องใดอุดมสมบูรณ์ก็สิได้กินเห็ดปวกตาบจั่งซี้นะคะ ถ้าแม่นดอกบานๆ นี่สิใหญ่เปิ้งโค้งเต็มหม้อเลยเด้อค่ะ ใส่ต่อนปลาแดกนะคะ ลงไปจักหน้อยหนึ่งนะคะ เฮาต้มป่นสิใส่น้ำหรือใส่ต่อนก็ได้นะคะ เพราะเฮาต้มเอาแต่น้ำมันเฉยๆ นะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปหน้อยหนึ่งค่ะ พอแต่มันนัวนะคะ บ่ต้องใส่หลายดอก เดี๋ยวถ้ามันบ่นัวจั่งใด เฮาไปเติมปลาแดกเติมเกลือทีหลังก็ได้นะคะ นี่ เชื้อเพลิงของเฮานะคะ จากถ่าน จากฟืนนะคะ หม้อก็สิเป็นสีดำๆ แน่ค่ะ ช่วงนี้ต้องประหยัดนะคะ แก๊สขึ้นราคาจ้าพี่น้อง อิหยังเฮาสามารถหาในท้องถิ่นของเฮาได้ก็หาไปตามนั้นนะคะ ต้มสิโดนแน่ค่ะ ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ ส่ำฟืนหมดยกละค่ะ จากนั้นนะคะ เฮาก็คั่วบักพริก หัวหอม กระเทียมนะคะ หอมมีสองหัวหนึ่งค่ะ บ่ทันได้ซื้อจ่อยนะคะ รถขายหัวหอมยังบ่ทันมาค่ะ ปกติเพิ่นก็สิมาประกาศขาย เพิ่นก็สิว่ามาจากศรีสะเกษนะคะ เพราะว่าบ้านเฮานี่ก็อยู่ใกล้ศรีสะเกษนะคะ เมืองอุบลกับศรีสะเกษใกล้ๆ กันจ้า นี่ต้มสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นยังควนทวนๆ อยู่ เฮาก็ตักมาใส่พาข้าวไว้นะคะ ให้เขาสิเย็นจักหน่อยค่ะ บัดยามใบ้ปลามันจั่งสิบ่ได้ฮ้อนออกฮ้อนออกลนนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดที่เฮาต้มสุกเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเฮาสิเอาเห็ดนะคะ ไปซอยจักหน้อยหนึ่งนะคะ หั่นๆ ให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ นะคะ ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดมักชิ้นละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่นะคะ ซอยไปเลย พอให้มันเป็นตอนน้อยลง บ่ให้มันเป็นเส้นติดแข้วก็พอค่ะ เห็ดมันค่อนข้างสิแก่แล้วนะคะ เป็นเห็ดปลายฤดูแล้วค่ะ กินติดต่อมาประมาณสิเดือนหนึ่งแล้วค่ะ เห็ดโพนนี่นะคะ จากนั้นนะคะ เฮาสิใส่ผักหอมแนวใด เฮาก็หามาใส่นะคะ มื้อนี้ได้ต้นหอมบั่วนะคะ แล้วก็ผักหอมเปค่ะ หรือว่าบางคนก็เอิ้นผักชีฝรั่ง แล้วก็มีผักสะระแหน่นำนะคะ หน่อยหนึ่ง หรือว่าหอมใบมนนะคะ อยู่บ้านเพิ่นเอิ้นหอมใบมน จากนั้นนะคะ พอปลาของเฮาเริ่มเย็น มันบ่ฮ้อนคักแล้วนะคะ เฮาก็เริ่มมาใบ้ เอาเกล็ดเขาออกนะคะ แล้วก็เอาแผงหลังออก แล้วก็ก้างอยู่แถวท้องมันนะคะ มันก็สิมีอยู่บ้างนิดหน่อย ก็พยายามใบ้ออกให้มันเกลี้ยงๆ นะคะ เพราะว่าเวลามันกินติดคอมา มันก้างคาคอแล้วมันยากนะคะ อยู่เฮือนนี่แฮ่งมีแต่ผู้เฒ่านะคะ ก้างคาคอมาก็สิยากอีกจ้า จากนั้นนะคะ พริก หอม กระเทียมที่เฮาคั่วไว้ก็เอามาตำ บางคนสิใช้วิธีการจี่ก็ได้เด้อค่ะ สิจี่หรือสิย่างหรือสิเผาก็แล้วแต่ แต่อยู่นี่เฮาใช้ฟืนนะคะ เฮาสะดวกเป็นแบบคั่วเอา เฮาก็คั่วเอานะคะ มันก็ไวพร้อมนะคะ ถ้าจี่มันก็สิหอมกว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามักไผมักมันเนาะจ้ะ สะดวกแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น ปลาค่อน้อยเฮาใบ้ไว้ค่ะ เอาแต่เนื้อเขามาตำนะคะ ตำไปให้เขาละเอียดจักหน่อยนะคะ เสียงครก เสียงสาก เสียงนก เสียงไก่ล่ะค่ะ บ่จักเสียงอิหยังเป็นเสียงอิหยัง สนั่นพรั่นพื้นนะคะ ยามเช้าๆ จั่งซี้ไก่ก็สิขันแบบเป็นปกติอยู่ของเฮือนนี่นะคะ เพราะว่าอยู่หลังบ้านเพิ่นเลี้ยงไก่ตีค่ะ จากนั้นนะคะก็สิเป็นเห็ดค่ะ ที่เฮาซอยไว้นะคะ ตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่ไผมักละเอียดหลายๆ ก็ตำสิโดนแหน่ค่ะ แต่ว่าเฮามักแบบยำแบบกึดๆ เนาะค่ะ เฮาก็บ่ต้องตำแหลกหลาย ก็เอาแค่พอประมาณนะคะ ในการเฮ็ดป่นนี่นะคะ แบบว่ามันก็เป็นอาหารหลักของอีสานของเฮาเนาะค่ะ โดยส่วนหลายก็สิเป็นป่นปลา ป่นกบนะคะ สิมีเห็ดใส่บ้างก็เป็นตามฤดูกาลค่ะ จากนั้นน้ำต้มปลาแดกนะคะ ที่เฮาต้มเห็ดต้มปลาไว้นั่นล่ะค่ะ ก็เอามาเทใส่นะคะ น้ำน้อยน้ำหลายนะคะ ไผมักแบบว่าคุยก็ใส่แบบว่าสิแบบว่าบ่ต้องหลายคักนะคะ ถ้าไผมักแบบจ้ำนะคะ ก็ใส่น้ำหลายๆ แต่ว่าอยู่เฮือนนี่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นะคะ เพิ่นสิกินข้าวจ้าว เพราะว่าตาเพิ่นบ่ค่อยมีฟันในการเคี้ยวอาหารนะคะ ก็ต้องใส่น้ำสิหลายเติบ จากนั้นปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ จักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า อันนี้ก็จักว่าเอิ้นว่าหลายว่าน้อยเนาะ ก็บางคนเพิ่นกินหลายเพิ่นก็อาจสิใส่หลายนะคะ จากนั้นบีบบักนาวลงไปตัดรสนิดนึง ไผบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้าบักนาวนี่ จากนั้นเป็นน้ำปลาค่ะ หน่อยหนึ่งเหยาะลงไปนะคะ ก่อนสิปรุงก็ต้องซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ น้ำต้มเจ้าของปรุงไว้แต่แรกมันเค็มหรือมันนัวปานใดเนาะจ้ะ ไผสิไปปรุงโลดมันสินัวเลิกเกินไปเด้อค่ะ เค็มเตอะเค็มเตินก็บ่ดีเด้อจ้ะเด้อ จากนั้นผักหอมที่เฮาซอยเตรียมไว้นะคะ ก็คือหอมรวมของเฮาใส่ลงไปค่ะ คนๆ นะคะ ให้เข้ากันจักหน่อย แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะคะ อาหารประจำบ้านนะคะ กินดูแฮงค่ะ ป่นแจ่วอยู่บ้านนะคะ ได้กับผักลวก ผักต้ม ผักสดดีๆ ค่ะพี่น้อง มีหมากลิ้นไหม้นี่แฮ่งสิคักเด้อค่ะ แบบนี้ ป่นถ้วยบักเล้งเลยค่ะ เห็ดแบบบ่กี่ดอกนะ ขนาดเป็นเห็ดปลายฤดูแล้วก็ยังแบบว่าก็ยังดอกใหญ่อยู่นะคะ สิได้กินอีกจักประมาณอาทิตย์หนึ่งล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มออกห่างๆ ไปแล้วนะคะ เห็ดโพนอยู่คันแทนานะคะ เรียบร้อยค่ะ ป่นเห็ดปลวกตาบใส่ปลาค่อน้อยนะคะ แบบอีสานบ้านเฮานะคะ ก็คือต้องแซ่บล่ะค่ะนี่ บ่แซ่บก็ต้องแซ่บแล้วนะคะ งานนี้ไผคิดฮอดป่นยกมือขึ้นจ้า